สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มาพบกันลุงบุญพาชมกันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ลุงบุญจะพามาติดตาม เกี่ยวกับการตอนกิ่ง ของต้นชะอมกัน เมื่อคลิปก่อนครับวันนี้เรามาติดตามผลกันครับว่า จากการที่เราได้ตอนกิ่งไว้เมื่อวันก่อน อ ผลจะเป็นอย่างไรครับมาดูครับเขาจะแตกรากกันหรือยังครับมาดูครับ นี่ครับ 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 เขาก็เริ่มออกรากแล้วครับตอนนี้แตกรากแล้วนะครับ นี่ครับเริ่มแตกรากแล้วครับ ก็เริ่มแตกรากอ่อนๆออกมาแล้วครับ นี่ครับ ก็ชัดเจนครับ การตอนกิ่งแบบนี้ก็ สรุปได้ว่า แตกราก ได้อย่างชัดเจนครับ ก็สำหรับเคล็ดลับของลุงบุญเมื่อวันก่อนก็นี่ครับ ยอดเขายังไม่ออกครับแต่ รากของเขาก็เริ่มแตกเลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะเขาเนี่ยครับต้องการสารอาหารเพื่อที่จะ นำไปสู่ให้ยอดเขาแตกยอดอ่อนขึ้นมาครับ เขาจึงรีบที่จะ แตกราก ออกมาครับ นี่เป็นเคล็ดลับครับ ถ้าลุงบุญไม่ตัดยอดเมื่อวันก่อนก็คงจะยังไม่ ไม่แตกรากออกมาหรอกครับ นี่ครับเป็นเคล็ดลับดีๆเมื่อเมื่อวันก่อนครับ รากก็เลยต้อง ออกมาเร็วครับเพื่อต้องการสารอาหารที่จะเอาไปเลี้ยงลำต้นแล้วก็ ต้องการที่จะไปแตกยอดครับ ครับ ก็สรุปได้ว่า เคล็ดลับของลุงบุญเมื่อวันก่อนก็ เป็นไปดังที่คาดฝันครับ เป็นไปดังที่คาดหมายเอาไว้ครับ การตัดยอด ต้นชะอมก็เพื่อที่จะ ให้เขาได้แตกราก ออกมาอย่างรวดเร็วและแตกเยอะก็เป็นผลสำเร็จครับ นี่ครับ เป็น เคล็ดลับดีๆครับ ที่มี เสนอให้เพื่อนๆเมื่อคลิปที่แล้วเกี่ยวกับการตอนกิ่งต้นชะอมกันครับ ก็ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็ลุงบุญก็จะลง พื้นที่ปฏิบัติจริงครับ ได้ผลอย่างไรก็ จะนำมาเสนอแนะแก่เพื่อนๆกันครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลุงบุญก็คงมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ จง โชคดีมีความสุขกันนะครับ อย่าลืมครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามลุงบุญกันไว้เยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบุญได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ